ว่าไงครับคุณติ๊ชฉันเถอะ
อ่ะครับคุณปัฒนวบ
อืม
อ่ะพูดถึงก่อนวันนี้จะได้เห็นเป็นครั้งแรกแล้วค่ะกับเฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่อเป็นยังไงบ้าง
ครับใช่ละ
เออ
ไม่มีใครเริ่ม
รวมก็ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ คือมันเป็นมันเป็นหนังที่เราถ่ายกันมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เหมือน เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทุกๆวันก็มีความคาดหวังว่าเอ้ยมันต้องสนุกแน่เลยมันมีฉากนู้นฉากนี้อะไรอยู่ในความทรงจำเราอะไรเงี้ยจนจนวันนี้แบบทุกอย่างมันมาถูกรวมกันแล้วมันก็มีความตื่นเต้นเหมือนกันว่าเฮ้ยวันนี้เราจะได้ดูแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อือฮึก็เมื่อกี้ก็คุยกับเต๋อว่าเออก็กังวลนิดๆว่าแบบหนังจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าทางพี่ใหม่แล้วก็ทางพี่หง่าก็ดูแล้วก็บอกว่าสนุกดีเลยอย่างเงี้ยเราก็ก็ไม่รู้ว่าความดีของแต่ละคนว่านะเราบางทีเราอาจจะดูแล้วอาจจะแบบเอออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็กลัวๆอยู่ไงก็เลยคุย
ไม่เพราะคุณไม่ได้เล่นหนังมานานไง
เออก็อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนก็เลยกังวล แต่เต๋อก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ก็คิดว่าเต๋อก็บอกก็น่าจะดีอะไรเงี้ยครับอืมแล้ว
ค่ะ ก็แน่นอนค่ะตื่นเต้นอยู่แล้ว แล้วก็รอดูเพราะว่าก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้เห็นดราฟหรืออะไรเลย ก็คือจะรอดูพร้อมกับ ทุกๆท่านที่นี่วันนี้ครั้งแรกค่ะ ก็แต่เชื่อว่าจะต้องออกมาดีแน่นอน
อืมเอ่อส่วนผมเนี่ยคาดหวังตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำงานแล้ว เรารู้สึกว่าสนุกยิ่งเขามารวมตัวกันยิ่งสนุก วันไหนที่เขาเข้าฉากด้วยกันสองคนหรือสามคนหรือทั้งแก๊งเนี่ยแก๊งเจ้าโลกเนี่ยมันสนุกมันก็เลยรู้สึกว่า
ชื่อแก๊งชื่อ
เฮ้ยมันมันน่าจะมันน่าจะอยู่ในความคาดหวังของของเรานะ เพราะฉะนั้นเราทำไปด้วยเออคาดหวังมันต้องสนุกนะแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวผมเองผมคิดว่าโอเคสนุกสนุกจริงอ่า
จากตัวอย่างที่หน่อยบ้างนะคะเป็นไงบ้าง
ครับ คือจริงๆโปรเจกต์นี้ตั้งแต่แรกนะฮะก็พอเราได้ดูบทได้อะไรเห็นความสนุกสนานเราก็นึกถึงถึงตัวแสดงถึงผู้กำกับนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นความโชคดีของบริษัทที่ติดต่อไปใหม่ก็สนใจในโปรเจกต์นี้ตัวดาราทั้งหมดก็โอ้ยินดีมาเล่นให้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับ Transformation นะครับ แล้วก็หลังจากที่หนังตัดเสร็จออกมามันก็ได้เกินความคาดหมายของเรา ซึ่งเราก็คิดว่า วันนี้ทุกคนน่าจะ enjoy กับมันนะครับแต่หนังครบรสมากครับ
ครับ
ครับ ก็เรื่องนี้พอหลังจากทำเสร็จเนี่ยก็มีที่ประเทศจีนเขาก็สนใจนะครับ ก็จะเอาเรื่องนี้ก็เลยมีการติดต่อกันว่าเรื่องนี้เราขอขอมาร่วมกันทำหนังเรื่องนี้ด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่งเนาะของเมืองไทยแล้วก็ตอนนี้หนังหลายๆเรื่องเราก็ไปประสบความสำเร็จในประเทศจีนก็เยอะตัวดาราก็เริ่มเยอะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เป็นช่องทางนึงที่เราเริ่มส่งออกหนังส่งออกดารานักแสดงวันหลังก็ผู้กำกับ
ครับ
เหมือนที่เกาหลีเขาเริ่มแบบหลังจากพาราไซเขาสำเร็จผู้กำกับก็เริ่มไปกำกับในฮอลลีวูดคนเขียนบทก็เริ่มไปต่างประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเอ๊ะน่าจะเป็นจุด จุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่อันนี้ที่จะไป ฉายในประเทศจีนนะครับแล้วก็ตอนนี้ใน ประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ทั้งหมดนะครับหลายๆประเทศก็จะฉายใกล้ๆกับประเทศไทยนี่นะครับ
ตัวอย่างปล่อยไปหลายคนชอบ ในในหนังจริงๆมันสนุกกว่าตัวอย่างมากน้อยแค่ไหน
ถ้าสนุกกว่าอยู่แล้วครับสำหรับผมนะ
มีอะไรนอกเหนือจากที่เห็นแบบ
โอ้มีอีกเยอะ
ในตัวอย่างอ่าในตัวอย่างเนี่ยแค่น้ำจิ้ม
ครับ
พี่หมายรู้สึกว่าแค่น้ำจิ้มอืม
มันมี มันไม่เล่าดราม่าเลยแต่ในเรื่องจริงๆแล้วดราม่ามีดราม่า
อืม
มีเรื่องความซาบซึ้งอบอุ่นใจอะไรเงี้ยซ่อนซ่อนอยู่ในเรื่องด้วย
อืม อ่า
เอ่อตัดออกมาจะแบบบู๊ตลกโปกฮาไปอะไรเงี้ยแต่มันซ่อนจบแบบ แบบอิ่มอกอิ่มใจอะไรเงี้ยฮะ
แฟนๆได้เช็คกระแสจากแฟนๆนะคะว่าเขาเห็นตัวอย่างแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เป็นไงบ้างเต๋อ
ก็
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีเวลาว่างเยอะก็จะเช็คบ่อย <laughs> ผมก็จะไถดูไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็ก็เห็นว่าเออแบบหลายคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออแบบน่าสนใจน่าดูแล้วก็แบบเหมือนเป็นแบบ ดูเขาแบบตื่นเต้นที่จะไม่ที่จะได้ดูพอๆกับเราเลยอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
อืม
รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนเหมือนให้ความสนใจขนาดนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ให้ให้ฝากแล้วกันอันที่ใหม่ก็ได้
พี่ใหม่
ครับเอ่ออยากจะฝากเอ่อเฮ้ยลูกพี่ในลูกพ่อนะครับหนังสนุกครบรสอย่างที่พี่สง่าบอกแล้วก็ เชื่อว่าทุกคนหลังจากดูดูแล้วเนี่ยนอกจากจะสนุก อย่างที่บอกแล้วรับรองความประทับใจความซาบซึ้งใจอย่างที่โป๊ปพูดถึงเนี่ยมีให้แน่นอนรับรองว่า จะสนุกแล้วก็อิ่มเอมกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อืม
ครับผม